ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ເຈົ້າເອີ້ນໝາກມ່ວງຫຍັງກ່ອນນີ້ຮະ? ยำมะม่วงเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม ยำมะม่วงเด้อครับมื้อนี้ครับ ใส่เลย ใส่สิกรอบ ต้องเฮ็ดแน่ลูก เด็ดหวาน ว้า หวานว่าซั่น ฮะ พอดี กินว่าได้ปรุงใหม่ก็ได้ จวดๆ พี่น้อง อ่ะ โซนหอนน้ำได้เลยนี่ โซนหอนน้ำได้เลยนี่ เป็นไง เอาไปจวดๆ พี่น้องครับนี่ครับ มีหอนน้ำ ปลาแดก น้ำพริกอย่างดีครับ เพื่อพี่น้อง ยอด โอ้ กินก่อนครับ ใส่น้ำก่อน จวดอีกคำหนึ่ง ยอด แซ่บหลายม่วง ส้มเผ็ด ม่วงบ่าวหลีเพิ่นเอามา แซ่บอีหลีครับผม บ่าวหลีจัดให้กับม่วงชุดนี้ สมคัก ตาจีกขึ้นแล้วนี่ จบไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว เผ็ดแฮง กิน กิน ส้มหลายว่าซั่น นี่ กำลังได้ที่พอดีเลย โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย อืม